พอดีแม่ให้เงินมาซื้อรถอะรถที่ผมซื้อมาเนี่ย รู้ไหมรถอะไรมันคือ Evo ไอ้น้อง ติดได้ยังไงวะขอสตาร์ทนะครับเดี๋ยวฟังเสียงกัน
A few moments later.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสายชาวโลกทุกท่านนะผมก็วันนี้แบบพอดีแม่ให้เงินมาซื้อรถอะคือเสด็จแม่บอกว่าเอาเบนซ์ไหมลูกผมก็บอกว่า มันไม่พอตีนผมอะแม่แม่บอกว่าเฟอร์รารี่ไหมลูก มันก็ไม่ใช่อ่ะเขาให้เงินมาผมว่าแบบ เนี่ยครับผม รถที่ผมซื้อมาเนี่ย รู้ไหมรถอะไร มันคือ Evo ไอ้น้องก็คือบอกแม่แล้วว่าแบบเบนซ์ผมไม่ชอบผมแบบได้ยินชื่อแล้วก็อีเลยอีรถอะไรอะไม่เห็นแรงเลยเออรถอะไร พ่อก็บอกเอาเฟอร์รารี่ไหมลูกบอกไม่เอาพ่อแบบผมอยากอย่างเงี้ย ผมอยากได้อย่างเงี้ยแบบแบบซื้อมาซ่อมอ่ะเออ หารู้ไหมว่าแม่งกระแสโคตรขึ้นเลยราคาตอนนี้ E มันคือ Evolution สามอะผมผมซื้อในราคาแบบ ไม่ถึงแสนอะเออ คือควักเงินมาให้เลยเนี่ยตอนนี้ขอเจ้าของรถก็ยืมถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะผมก็ สภาพก็จะประมาณนี้เอาเดี๋ยวเรามารีวิวแบบคร่าวๆกันเลยว่าคร่าวๆเลยว่าอะไรมั่งขอเปิดกระโปรงหน่อยครับผมให้ทายว่าเครื่องอะไรดีกว่าเปิดมาอาจจะเป็นฟูป้าก็ได้เอออาจจะเป็นแบบ สอง เจ โบ เงี้ยเอ้ย
โรตารี่หรือเปล่า
โรตารี่อาจจะเป็น อาร์ บี ยี่สิบหกก็ได้เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน อ่ะอันนี้อันนี้โอ้โห นี่มันเครื่องยนต์ใช่ไหม ขออนุญาตนะผม โอเคมั่นคงไม่ร่วงนะ เครื่องก็แบบว่า มันคือ Evo เลยนะ Evo สาม
เครื่องเครื่องเป็นอีคา
เออเครื่องเป็น E-Car แต่ body E-Car Evo เหมือนกันเนาะ รุ่นเนี้ยนะ ก็คร่าวๆก็จะเน่าๆประมาณนี้ครับผมก็ มันก็จะแบบเดิมๆเนี่ยดูเห็นไหมโอ้น้ำมงน้ำมัน ไดสตาร์ทคือผมผมถ้าถ้าผมแบบ ได้สภาพนี้คือแบบมันครบดี เห็นไหมคือสภาพขอเครื่องแบบแค่ครบอย่างเงี้ยอย่างอื่นเราไปทำอะไรได้เยอะเลยสภาพนี้ผมว่าผ่านแล้วนะผมไม่ซีเรียสหรอกถือว่าคุ้มนี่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  ผมอยากจะบอกว่าแม่งครบนะครับเลขครบนะครับ ดูนะครับ เพจเพจครบนะครับคนเล่นเขารู้อยู่นะครับเพจครบนะครับได้ราคานี้ถือว่าสุดแล้วนะครับ เม็ดอาร์ค คันนี้คือทำสีมาอยู่แล้วเพราะว่าดูจากเม็ดอาร์คเห็นไหม มันไม่ใช่ของเดิมมันทำสีมาเห็นปะเม็ดอาร์คมันจะ ประมาณนี้ แต่ไม่ซีเรียสหรอกเพราะรถมันมันมันหลายปีแล้วอ่ะสามสิบปีแล้วมั้งเนี่ยเก่าอยู่นะประมาณนี้ เครื่องยนต์ไปแล้วมาดูฝาโปร่งหน้านี่ฝาโปร่งหน้าฝาโปร่งหน้าคาร์บอนนะครับนี่ดูเป็นไงคาร์บอนเป็น <laughs> คาร์บอนเป็นไงคาร์บอน ดูเรียวไหม แรลลี่โอ้โหกู ชุดหน้านี่นี่ดูลิ้นเนี่ย ลิ้นนี่เป็นไงมึงแทบจะไม่ใช่ลิ้นแล้วตอนเนี้ยคือมึงไปขูดอะไรมาเจ้าของรถโอ้โห กูเอ้ยหมดชุด part เท่าไหร่นะกูว่า มีห้าหมื่นนะตอนเนี้ยหมดชุด part อย่างเงี้ย โอ้โหนี่ดู ชุด part เน่าแต่ไฟท้ายสวยอุ้ยไฟท้ายสวยนะครับชุด part โคตรเหี้ยเลยแต่ไฟท้ายโคตรสวย กูก็แปลกใจเหมือนกันรถ ดีแล้วไฟท้ายไม่แตกเลยผมชอบเหมือนกัน นี่ดู มันเป็น aerodynamic ไงเห็นปะ มันเป็น aero ไว้รถรถรถเราติดลมอย่างเงี้ยมันจะช่วยทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวหรอกกูพูดอะไรไปด้วย นี่เรามาดูฝั่งคนขับ ที่ปัดน้ำฝนครบ กระจกครบไม่แตกไม่ร้าวนะ อันนี้มันต้องเป็นยางใช่ไหมเจ้าของปกติเนี่ย
น่าจะ
มันน่าจะเป็นยางนะฮะแล้วก็ คงจะทำใส่นี้เพิ่มผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไฟเลี้ยวครบคือผมผมงงมากเลย ไอ้พวกไอ้พวก body รถอะไรอะอาจจะสมบูรณ์นะแต่มันจะมีสีถลอกแตกอะไรบ้างเออตามสภาพแต่แปลกใจคือไฟเลี้ยวมึงครบคือมึงใหม่มากรถคันนี้ใหม่สุดคือไฟเลี้ยวบอกเลย <laughs> ไฟไฟเลี้ยวล้อนี่ดู ล้อล้อของอะไรวะ ของอะไรไม่รู้นะฮะอย่างก็อะไรเลยล้อนะอันนี้เป็นสี่รูร้อยโช้คโช้คดีนะโอ้โหเจ้าของลูกยางไปแล้วนะเจ้าของ ลูกยางหมดไปแล้วนะ กูหมดอีกแล้วกูต้องโดนช่วงล่างอีกแล้วแน่นอนต้องทำใจว่ารถพวกนี้มันซื้อมาเราไม่ได้ขับเลยมันต้องมาปั้นอีกแล้วสมมติซื้อมาไม่ถึงแสนใช่ไหมมึงเตรียมอีกสักสองแสนน่ะ ถึงจะถึงจะได้ขี่นะต้องทำใจนะอันนี้คือพาข้างสวยไม่แตกไม่ร้าวแน่นอยู่ใช้ได้กระจกครบเดี๋ยวเราค่อยไปจี้ภายในขอภายนอกให้ครบก่อนประมาณนี้ข้างบนหลังคานี่ทีเด็ดเลยเห็นไหม ขับไปถ้าขับไปแล้วเศษหลังคาไปโดนหน้าใครต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ดูหลังคากันนะครับตามหลังคาผูกไปเยี่ยเลยนะฮะถ้าล่อนมานี่กูนึกว่ากระทะได้เลยเนี่ยแถมอันนี้มากูด้วย นี่ ของมันต้องมีน้องเอาไว้จูน dyno ไงแบบสมมติเราจูนไกลรถแข่งของมันต้องมี
รถบังคับ
รถบังคับรถบังคับ ภาพถือว่าเนี้ยบอยู่นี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 ่ ข้างหลังนี่จะหนักกว่าข้างบนอีก มันเป็นสี limited นะเพราะว่ามันเป็นลายเขาเรียกว่าทาบทาบ อะไรว่าอะไรวะทาบแขบไว้ทาบแขบ นี่ดู มึงดูไว้นี่ผุเป็นไรเลยตอนเนี้ย หมดดีเยอะกูบอกเลยโป๊ะโป๊ะน่าจะหมดหมดทั้งกระป๋องบอกเลย ไม่ได้โม้ เนี่ยรถแม่งสวยวะกูชอบอ่ะ มึงดูไฟท้ายด้วยคุณผู้ชม ไฟท้ายมึงใหม่มาก อย่างอื่นเน่าแต่ไฟท้ายคือแบบผมบอกแม่งใหม่จริงๆว่ะบอกเลย กันเจอร์เพย์บอยไฟไฟท้ายคือดีมากคุณผู้ชมบอกเลย ไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยต้องเก็บอยู่แล้วพอ part ผมยังไงผมต้องสั่งใหม่แล้ว part อะ part ลง part รถอะสั่งใหม่อยู่แล้วไม่ได้เรียดเลย มิตซูบิชินะครับผม สีสีฝั่งนี้คือไอ้เฮียแตกว่ะฝั่งนู้นอย่างเฮียอะไรฝั่งนี้ดีว่ะเฮ้ย คุณดูดิ เนี่ยฝั่งนี้มันมันแทบจะไม่หลุดอะไรเลยเนี่ย สีเดิมมันใช่ไหมคุณนะเจ้าของ
ใช่ครับสีเดิมเป็นสีนั้น
อืมอุ้ยสีเดิมมันสวยว่ะสีเดียวกับแอร์ไว้ผมเลยสีเก่าเนี่ย Evo โอ้ยสวยสวยผมว่าสวยผมว่าสภาพเนี้ย ขับจริงๆมันขับได้เลยนะเจ้าของบอกว่าเจ้าของเก่าบอกขับได้เลยเอาไปทำไม่กี่อย่างหรอกถ้าจะใช้อ่ะ มันทำได้เลย ลูกยงลูกยางครบอยู่นะข้างในอ่ะ เดี๋ยวเรา มารีวิวแล้วกันรีวิวภายในแล้วกันภายนอกก็ประมาณนี้นะอย่ามารีวิวภายใน ภายในตัวนี้มันเป็น Lancer มันเป็น Lancer ใช่ปะ
ใช่เป็นแลนเซอร์
Lancer มันเป็น Lancer นะครับ อย่างที่ผมบอก body นี้มันใช้ได้ Evo สามกับ Lancer หนึ่ง สอง สามมันใช้ด้วยกันอยู่แล้ว part มันใช้ด้วยกันคุณดูภายในดิ คือคือผมบอกเลยนะภายในเริ่มจากเนี้ย ถามถ้าถ้าผมตีเปอร์เซ็นต์นะภายในอ่ะ ผมว่าแปดสิบว่ะ กูพูดตรงเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะภายในคือมันดีนะคุณดูนะครับไม่ค่อยเปื้อน ไอ้อย่างนี้คือมันทำออกอยู่แล้วแล้วคือ ถ้าเป็นรถเก่าๆนะคือบวมแล้วเห็นไหมไอ้นี่คือมันไม่บวม คุณแค่ไปหาซื้อนี้เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยซื้อเปลี่ยนหรือจะไปทุ่มอะไรก็ได้กระจกก็เป็นแบบปรับมือเห็นไหม เอาไปซ่อมเอาได้กุมขอบยางผมว่าน่าจะมีอยู่นะพวกรถอย่างเงี้ย เนี่ยขอบยางดีอยู่เลยเห็นไหม มีขาดนิดหน่อยเอาไปเปลี่ยนได้ นะของแท้ของแท้มันแพงอยู่แล้วของแท้ แสนแน่นอนขอบยางทั้งคันอะแต่ว่ามันมีของเทียบมันมีอยู่แล้วนะครับผม ของเทียบมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยโดนกูแดกบอกเลยกระบะอย่างเงี้ยโดนกูแดกบอกเลย ประมาณนี้ภายในผมว่าตีแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันเอาไปเก็บเพิ่ม คอนโซลหน้า คอนโซลหน้าพลาสติกมันจะไม่ใช่พลาสติกครับมันเป็นพลาสติกแบบนิ่มๆเหมือนแบบมีฟองน้ำข้างในนะ ไม่บวมนะแต่มันจะมีบวมแค่ตรงนู้นเฉยๆฝั่งนู้นมันจะบวมมีแตกหน่อยเปลี่ยนมันมีอยู่แล้วผมว่าเชียงกงมีอยู่แล้วต้องมาหาซื้อเอา เบาะเก๊ะอะไรเงี้ยเนี่ยขี่รถเก่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยผมชอบ เนี่ยจำได้เลยเนี่ยตอนเด็กๆนั่งเนี่ย มันคือมันดีไอ้พวกเนี้ยผมว่ามัน บางคนอาจจะไม่ชอบแบบ ประหยัดงบก็ไปหุ้มคาร์บอนก็ได้หุ้มคาร์บอนกระมงเก็บล่าอย่างเงี้ยภายในมันแตกเติกมันธรรมดารถครับ เบาะคุณดูเบาะผ้าเนี่ยตากล้องแพงไปเบาะผ้า เป็นไงเบาะผ้าสภาพดีอยู่นะ สภาพดีอยู่นะเบาะผ้า มีปรับเลื่อนด้วยรถสมัยนี้มีเปล่า ปรับได้เบาะเอนเดินหน้าถอยหลังเกียร์ตอนแรกเจ้าของเก่าบอกว่ามันเป็นเกียร์ออโต้เพราะว่าเรือนไมล์มันเป็นเกียร์ออโต้อยู่มันเป็นเจ้าของคนหนึ่งเขาเอาไปเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมเปลี่ยนเกียร์ธรรมดาแต่ว่า เรือนไมล์รถเดิมๆมันเป็นเกียร์ออโต้ คือได้รถมาคุ้มแล้วเพราะว่าถ้าไปยกเกียร์ของมันมาอีกแพง แพงนะครับเกียร์มันไม่ใช่ถูกๆนะครับยกเกียร์ธรรมดามาใส่เป็นเกียร์ออโต้ นะเปลี่ยนจากออโต้มาธรรมดากูพูดเหี้ยของกูเนี่ยเออนะ ภายหลัง อุ้ย ไม่เป็นไรรถเราซื้อแล้ว ภายหลังก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้เก็บเลยรถคันนี้คือได้มาถูกมาก ดูดิ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือเบาะอะไรผมเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าพวกนี้ผมพอพอมีแหล่งที่จะซื้ออยู่แล้วนะครับผมแหล่งที่จะซื้อไม่ยากแน่นอน แล้วคือมึงดูลำโพงแถมลำโพงมาให้ลำโพงดอกเท่าไหร่เนี่ยดีดูออกดิสองดอกอะเอาคือผมชอบรุ่นเนี้ย มันถูกเว้ย อะไรมันใส่ด้วยกันได้ Lancer Evo เงี้ย เนี่ยดูดิ สวย เป็นไง บึ้มบึ้มไปเลยผมว่าเมื่อก่อนใครมีเท่มากแต่ผมเกิดไม่ทันไง ฝั่งนี้ล็อกเปิดไม่ได้ มาฝั่งนี้แล้วกัน นี่เป็นไง นี่ครับฟังก์ชัน ล็อก เหมือนรถรถมิซูจะเป็นงี้ทุกคันเลยแทบทุกคันเลย มิซูบ้านผมก็ขับมิซูทุกคันเลยเนี่ยเป็นงี้ผมชอบมิซูเห็นไหมแล้วดูดิ เนี่ย ขอบมงขอบยางเนี่ยหาซื้อได้อยู่แล้วเนี่ยอันนี้ไปเปลี่ยนได้อยู่แล้วกระจกเสียไม่เป็นไรไม่ซีเรียสขอแค่แบบขอให้มันครบเฉยๆผมก็พอใจแล้ว คุณดูนะ ถ้าเป็นรถที่แบบว่าผ่านไปสามสิบปีเงี้ยไอ้พวกเฮียเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่คุณดูดิอะอะตากล้องแพนไปเลย คุณคิดว่าสภาพครบแค่ไหนอะดูดิ สมุกสติกเกอร์ เห็นไหม ถ้าเป็นรถรถเก่าแบบเก่าเก่าสภาพอย่างเงี้ยผมว่าไม่มีแน่นอนต้องแบบขูดแล้วดูดิ แผ่นอะไร อะไรเขาเรียกบาร์คงบาร์โค้ดยังอยู่เลย คือสภาพมันดีมาก แล้วพวงมาลัยนี่แบบสปาโก้ปะเนี่ย เบาะเคอร์กี้เอ๊ะเดี๋ยวผมทำแน่นอน เห็นไหม รถเก่าก็จะมีสภาพประมาณนี้ นี่เลยผางลงน้ำมันเดี๋ยวผมนั่งให้ดูแล้วกันว่าสภาพเป็นยังไงนะ นี่เป็นไง คือแม่งขับสบายอะ เห็นไหมเรือนไม้อะมันเป็นเกียร์ออโต้ ฝั่งนี้เป็นเกียร์ออโต้ เนี่ยแบตประบงประตูผมว่านั่นน่าจะตัวท็อปไหมเจ้าของเก่าใช่ป่ะตัวท็อปไหม
น่าจะใช่ครับเป็นเกียร์ออโต้
เหมือนตัวท็อปเนาะ เพราะว่ามันมีกินเป็นเกียร์ออโต้แพง อ๋อจะติดได้ยังไงวะ
ก็บิดกุญแจ
อุ้ยเฮียตกใจเลยเฮียเฮ้ยตกใจเลยสัตว์ดูว่ารถผีสิงเฮียตกใจเลยพีเนี้ย
มันก็ติดไปเลย
กูปิดกูปิดกุญแจแล้ว เฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ย พากูหลอนไปเนี่ยเฮ้ยกูปิดกุญแจแล้วแล้ววิทยุติดเองไอ้สัตว์ เมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหม ไอ้เฮียเอ้ยซื้อรถแถมอะไรให้กูไปเนี่ยเอาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าถ้ามาอยู่ก็ดูแลดีๆนะเออ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ไอ้เกียร์เกียร์กระปุก อันนี้ฟังเสียงได้ใช่ไหม เดี๋ยวเบรก เฮ้ยเบรกแข็งอยู่นะเบรกแข็งอยู่ใช้ได้ขอให้เบรกอยู่ก็ เร่งได้อยู่ ขอสตาร์ทนะครับเดี๋ยวฟังเสียงกัน เสียงใช้ได้ไหมเสียงใช้ได้ไหม ท่อมาอยู่แล้วแต่ว่าท่อมันไม่ได้ลั่นเป็นท่อแบบหมกๆเงียบๆเนี่ย คือสภาพเนี้ยคือได้ไปคือแบบคุ้มอ่ะ อีกสักรอบแล้วกัน มันก็ประมาณนี้ ถ้าใส่เกียร์หน้า ก็ได้อยู่แล้ว แต่เราต้องไปตั้งเพิ่ม ปิดแล้วกัน กูไปกี้กูตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ยลำโพงวิทยุติดเอง ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็ อย่างที่ผมบอกว่าจะเล่นรถ ถ้าจะเล่นรถพวกนี้มันต้องเราต้องมีคุณทรัพย์นิดนึงนะ อย่างผมก็ซื้อมาไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ได้รีบใช้อะไรมาก ก็ประมาณคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ก็โดยรวมผมตีเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเครื่องเงียบหนึ่งเครื่องไม่ได้ดังก้าไม่ได้ดังลูกอะไร อาจจะเอาอาจจะไปฟิตใหม่มีตุนก็ไปฟิตใหม่อาจจะไปเปลี่ยนล้างหูฉีดอะไรให้มันภายนอกให้มันดีแล้วกันนะฮะ ผมตีไปว่าตีเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันไอไอที่ห้าสิบที่เหลือ จริงๆนะเว้ยเครื่องไม่ต้องทำอะไรมากเลย เก็บแค่ชุดเสียงเดียวนะเจ้าของเก่าเนาะเนี่ยเก็บแค่ข้างนอกให้มันใหม่ลงมุงลงล้อยางแล้ว ทำให้มันใหม่พวงภายในใหม่พอแล้ว ทีนี้พอแล้วผมสำหรับผมนะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์สจสุรพัฒน์บอกแล้วว่าสุดทุกวงการไม่สุดไม่ใช่สจนะครับผมอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งชิงกระเบลด้วยนะจ๊ะแล้วกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ